พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สี่ร้อยสิบสาม
นี่เจ้าจะหาว่าข้าแอบหนีออกมาได้อย่างไรกัน ครั้งนี้ข้าเดินออกมาทางประตูหลักของเมืองหลวงอย่างสง่าผ่าเผยเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งในอีกสามเดือนข้างหน้าจะมีพิธีเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีที่ท่านพ่อได้ขึ้นครองราชย์ ข้าได้รับอนุญาตจากท่านพ่อให้ออกมาหาของขวัญที่เหมาะสมเพื่อมอบให้กับเขาได้ และยิ่งไปกว่านั้นข้าเกรงว่ามันจะกระทันหันเกินไปสำหรับเจ้า ข้าก็เลยจะมาช่วยเจ้าเตรียมของขวัญนั้นด้วยเหมือนกัน เจ้าเห็นหรือยังว่าข้าเป็นห่วงเป็นใยเจ้าถึงขนาดไหนอะฮะ เฮ้ยนี่เจ้าฟังกันหน่อยสิ
มันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของข้านี่นะ
หยุนฉาง นี่เจ้าสอนข้ารับใช้ของเจ้ายังไงกัน เขาอะเป็นเหมือนกับพวกไม่สนโลกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ยกโทษให้ข้าด้วยนะ น้องหยงหนิง เขาคงจะทำตัวดีมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ เจ้าอะก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ศัตรูเสร็จไปอีกหนึ่งราย ยิ่งมีคู่แข่งน้อยลงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น เฮ้เฮ้เฮ้ ถ้าพี่ใหญ่โจอะเป็นเหมือนกับพ่อบ้านแห่งตระกูลอยู่ พวกท่านน่ะจะไล่จีบเขา หรือว่าจะวิ่งไล่ตามเขาทั้งวันแบบนี้ไหมฮะ ค่ะ ใครไล่ตามจีบเขากันเหรอฮะ ใช่ นี่นี่ ใครวิ่งไล่ตามใครกันฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าวิ่งไล่ตามจีบเขาเองตกลงไหมฮะ พี่ใหญ่โจอ่ะน่าจะมาที่นี่เพราะข้าเพราะงั้นข้าไปก่อนนะ เชเชอไม่รู้ไม่ชี้
ดีมาก ทัศนวิสัยของเจ้าอ่ะกว้างไกลขึ้นนะ เจ้าถึงรู้ว่าข้ามาที่นี่เพื่อมาหาเจ้า แน่นอนสิ และอีกอย่างหนึ่งข้าก็อยู่ข้างๆกับท่านมาตั้งนาน จนพวกเราเกือบจะเป็นเหมือนพี่น้องกันจริงๆแล้วนะ <laughs> อืม งั้นก็เข้ามาเลย ขอข้าดูพัฒนาการของเจ้าสักหน่อยสิ <laughs> ฮ่า ในการต่อสู้นั้น เจ้าไม่ควรใช้แต่เพียงพลังเท่านั้น แต่ว่าต้องใช้สมองของเจ้าด้วยเช่นกัน คอยมองหาช่องโหว่ของศัตรู เฮ้ยยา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  ถ้าเกิดว่าเจ้าเห็นช่องโหว่ของศัตรูแล้วล่ะก็จงรีบคว้ามันไว้ซะ แต่ว่าถ้าไม่มีช่องโหว่ที่ว่านั่น เจ้าก็จงสร้างมันขึ้นมา จงใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของศัตรูในขณะที่หลีกเลี่ยงจุดแข็งของพวกเขา และจงหลอกล่อให้พวกเขารู้สึกว่ายังไม่มีอันตรายอะไรกำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขา และจากนั้นเจ้าก็จงใช้กับดักที่เจ้าวางไว้จัดการพวกเขาซะ ฮ่า
พี่ใหญ่โจ ดูเหมือนวันนี้ท่านจะว่างนะ เพราะว่าท่านมีเวลาฝึกสอนข้าต้องนานขนาดนี้เลย ภายในระยะเวลาสามปี ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งผ่านไปเพียงหนึ่งปีเท่านั้น แต่ว่าสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างดูท่าทีกันน่ะ มันได้จบสิ้นลงไปแล้วแหละ หลังจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องถูกกดดันเป็นอย่างหนัก จนเจ้าแทบจะหาเวลาที่เงียบสงบแบบนี้ไม่เจอเลยแหละ อะหา ฮะ มีใครบางคนอยู่ในนี้ นั่นใครนะ หา ทท่านหญิงชงเอ๋ยงั้นเหรอ นะนี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่เตียงของข้าได้ล่ะ และทำไมท่านถึงแต่งตัวแบบนี้ด้วย
นนี่มันเป็นสิ่งที่สัตว์ป่าอย่างท่านต้องการไม่ใช่หรือไง ข้าหวังเพียงแค่ว่าท่านจะรักษาสัญญาหลังจากที่ท่านได้ครอบครองร่างกายของข้าไปแล้วนะ
อะหา ข้าขอเรื่องนี้กับเจ้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
โจฟาน นี่เจ้าคิดจะเยาะเย้ยข้าหรือไงกัน เจ้าพูดอย่างชัดเจนว่าให้ข้าเป็นคนของเจ้าซะ และตอนนี้เจ้าคิดจะปฏิเสธมันอย่างนั้นหรอ แล้วเจ้าจะให้ข้าเข้าใจเจ้าว่ายังไงล่ะ
นี่เจ้ากำลังพูดเรื่องบ้าอะไรกัน เจ้ากำลังเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนะ ข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นซะหน่อย ข้าแค่ต้องการให้เจ้าอยู่ข้างกายข้า แล้วก็คอยดูชะตาให้กับข้า เป็นเหมือนกับผู้ที่คอยชี้แนะเส้นทางให้กับข้า และรวมถึงเลิกเป่าหูให้ข้ากลายเป็นคนดีสักทีเถอะ ทั้งหมดมันก็มีแค่นี้แหละ
อะอะฮะ นี่เจ้าว่ายังไงนะ
เฮ้ย จะยังไงก็ช่าง เจ้าอ่ะรีบๆแต่งตัวกันเถอะ พี่ใหญ่โจ้ เมื่อตะกี้ข้ากับท่านพี่ได้ไปคุยกับหัวหน้าผางมา แล้วก็เพิ่งได้ยินว่าวันนี้เป็นวันเกิดของท่านนี่นา มาเถอะ พวกเรามาฉลองวันเกิดด้วยกัน อ่ะเออเอออ่ะหา อ่ะอ่ะอ่ะฮะสวยแล้ว เออเอิม ดูเหมือนว่าพี่ใหญ่โจอ่ะจะมีการเตรียมการของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะงั้นพวกเราไม่ควรไปรบกวนเขาจะดีกว่านะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ